สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นเชียงไก่สวนไผ่หวานหนองโดนจังหวัดหนองบัวลำภูครับ โดยภารกิจแล้วมื้อนี้ก็ ออกไปประชุม เรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรกุดูจำกัด ด้วยความรู้แค่หางอึ้งนี่แหละก็ได้มีตำแหน่งมากมายก่ายกองเลยใครแม่นความรู้หลายก็นี่ได้เป็นฮอตนายคน แต่ว่าความรู้แค่หางอึ้งก็ได้มาเป็นซ้ำประธานสหกรณ์การเกษตรก็ดูแล้วก็ไปเป็นตัวแทนสหกรณ์ ก็ด้วยวิถีชีวิตแล้วแต่ละมือก็ ถ้ามีงานจิตอาสาก็สิไปเฮ็ด ค่ำมากก็ เขามาบ้านเตรียม เบิ่งเปิดเมสเสจ ตอบคำถามของ FC ตอบคำถามของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ที่บ่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ อันไหนตอบได้ตอบ อันไหนตอบบ่ได้ก็ไปถามผู้รู้ ไปถาม ผู้ที่เกี่ยวข้องเอาคำตอบจากท่านผู้ที่เกี่ยวข้องที่ให้ความกรุณา ให้คำปรึกษาหารือมากต้องขอบคุณทุกๆท่าน ผมอาจจะตอบบ่ได้ ทุกท่านแต่ว่าด้วยความตั้งใจแล้วก็สิพยายามเท่าที่เวลาและโอกาสที่เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นท่านใดที่ผมยังไม่ได้ตอบก็ขออภัยไว้หลายๆมื้อนี้มาเด็กจักหน่อย ประเด็นที่สิเว้าอยู่มื้อนี้ก็สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบึงกาฬคนหนึ่ง ยศปัจจุบันนี้ น่าจะเป็น ร้อยตำรวจเอกหรือว่าผู้กอง คนนี้ นะ เบิ่งคนนี้นะ คนนี้ ผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง ตำรวจ ผู้กองคนนี้ตอนนี้เป็นผู้กอง แต่ว่าต่อไปนี่บ่รู้ว่าสิกองหยังกองอ้อยไอ้แยะหรือสิกองนาห้านบ่รู้ เพราะว่า จากลักษณะการแสดงออก เชิงข่มขู่คุกคามประชาชนแล้วผมว่า บุคคลคนนี้ปล่อยให้มี อำนาจต่อไปอีกบ่ได้ ต้องเฮ็ดเอียงจักอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าเมื่อวานนี่ที่ผม ได้ไลฟ์สดหรือถ่ายทอดสดไปมีคนสนใจเขามาเบิง 200,000 กว่าคนต้องขอบคุณหลายๆต้องขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจ ผมบ่น่าเชื่อว่าคนนี้สิมียศ สิมีตำแหน่งเป็นถึงร้อยตำรวจเอก สังกัด ตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ ผมฝากท่าน พันตำรวจเอกที่ว่าบุญดำเนิน รักษาการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ ซอยดูแล อบรมสั่งสอนลูกน้องของท่านนำนะ ก็เป็นธรรมดาครับคนหมู่มากจังหวัดบึงกาฬก็เป็นจังหวัดใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่าคนหมู่มากการที่มีทั้งคนดีคนเลวคนชั่วปะปนอยู่นำกันบ่เป็นหยังแต่ว่าท่านเมื่อท่านได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าท่านตั้งใจที่แก้ไขผมว่าบ่อยากให้เป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่างต่อไป ผมเรียนฝากท่านไปทั้งนี่แหละครับทั้งรายการผมนี่แหละให้ท่านตั้งกรรมการสอบสวนซะ กับกรณีที่การคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องนายตำรวจคนนี้ ก็ออกมาเปรียบเทียบว่ากรณีชาวบ้านที่ตากเขาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ตากเขาอยู่ถนน ถามว่าตอนนั้นผิดบ่ถ้าชาวบ้านตากเขา ก็เห็นบอกว่าสิ่งกีดขวาง ที่ผมบอกว่าตำรวจไปวางสิ่งกีดขวางบนถนนมีความผิด เขาเอาชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเมื่อสักที่ผ่านมานั่นแหละฝนตกแห้งน้ำท่วมเขาเปียกเอาเขามาตากประมาณที่ฟุตบาท ก็มาเว้ากันแนะกันแหนเพราะว่า นายเกรียงไกรเนี่ยได้ไปขออนุญาตกรมทางหลวงให้ชาวบ้านหรือยัง และแกก็บอกว่า ให้ไปดูชาวบ้านนำที่มาตากเขาเดี๋ยวชาวบ้านคนใส่รถใส่ถนนสิเดือดร้อน แล้วก็มีคอมเมนต์ข้างล่างมาอีกว่า ถ้าลุงหายไปลูกเมียลุงสิอยู่จังใด ก็ด้วยความที่ผม บ่ได้ย่านต่อสิ่งที่บ่ถูกต้องล่ะผมเลยฝากว่า ผมบ่ย่านดอก ดีคือกัน ถ้าผมเป็นยังไปคุณสิมางานศพผมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เผลอๆนี่งานศพผมนี่ สิได้ฮอดพระราชทานเพลิงศพ แล้วก็สิมีคนฮ้องไห้ผมนำผมหลายคือกันล่ะแต่ว่าไอ้ก็ คนสร้างมันก็ธรรมดามันก็สร้างอยู่แล้ว ลูกเมียที่อยู่ไหนเขาก็อยู่คือเก่าของเขานั่นแหละเขาบ่ต้องมาเป็นห่วงเขา แต่ว่าสิ่งที่ ร้อยตำรวจเอกคนนี้แสดงออกมา บ่แม่นข่มขู่บ่แม่นคุกคามแต่ว่าจักสิเป็นหยังละบอกว่าถ้าลุงหายไปลูกเมียลุงจะอยู่อย่างไรว่าซั่น ให้เข้าใจว่าหยังล่ะพี่น้องให้ผมเข้าใจว่าอย่างไรอ้าว ในเมื่อแกเว้ามาอย่างสั้น ผมก็เลยต้องไปสืบประวัติ ของตำรวจคนนี้ ผมก็เลยต้องได้ไปสืบประวัติคนนี้ผมให้คนของผมผมก็มีคนของผมคือกันผมบอกแล้วว่าผมมีคนหักผมคือกัน ปรากฏว่า ไอ้ ผู้กองคนนี้เป็นคนย่างตลาด อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็พอดีละไปได้ลูกได้เมียอยู่ทั้งอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี ผมไปสืบลองมึงว่าเอ๊ะไปอยู่ม่วง30อยู่บ้านหยัง อยู่บ้านหนองแสง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วง30 ผมรู้ฮอดชื่อพ่อเฒ่ารู้ฮอดชื่อแม่เฒ่า ไปสืบเบิ่งว่าเอ๊ะ ขออนุญาตเอ่ยนามบ่ได้เอ่ยทางเสียหายดอกรู้จักฮอดชื่อ พ่อเฒ่าแก รู้ฮอดชื่อเมีย เมียก็เป็นตำรวจคือกัน บ่เป็นว่ามีอำนาจและสิมาใส่อำนาจ ข่มเหงรังแกประชาชน พ่อตา ชื่อว่าประยุน แม่ยายชื่อว่ากั้ง ให้บอกนามสกุลนำมาล่ะ เอาซ้ำนี่ละมั้ง พ่อตาประยุนกับยายกั้งเป็นคนดี ไอ้ความบ่ดีคือความประพฤติส่วนตนของ ลูกเขย ไอ้ลูกเขย เมียชื่อว่าหยังเมียชื่อว่าอักษรย่อกอไก่คือกัน เป็นสัตว์น้ำชื่อเมียน่ะ อักษรย่อว่ากอไก่ แม่ยายชื่อว่ากั้ง พ่อตาชื่อว่าประยุน อยู่บ้านหนองแสงตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวมืออื่นสิบอกว่าคนเนี่ยเป็นลูกผู้ใดอยู่ย่างตลาดลูกเต้าเล่าผู้ใด อ้าวไปยังผมค่อยไปสืบมาอ้าวแกบอกว่าแกสิอุ้มผมหายไงเอ๊ะผมว่าถ้าสิอุ้มผมหายไป เอาข้าสันเขา บ่ล่องไปยามแกเบิ่งจักหน่อยบ่น้อว่าก็เลยให้คนไปยามเบิ่ง บ่รู้ว่าผู้ใดสิคิวก็ไผล่ะบัดนี้ ตำรวจสิอุ้มประชาชน เอาบัดนี้ประชาชนสิอุ้มตำรวจล่องเบิ่งเด้อบัดนี้ ตัวซ้ำนี่บ่หนักดอกอุ้มได้สบายมากเพราะว่าผม80โลผมอุ้มเด็กน้อยซ้ำนี่อุ้มได้สบายมาก แต่ว่าผมไม่ได้อุ้มหายไปใส่ดอกอุ้ม มาเบิ่งซื่อว่ามันหนักหน่อยหนักหลายซื่อ เป็นพฤติกรรมที่ บ่น่าเกิดขึ้น เป็นพฤติกรรม ที่บ่ได้พบเห็นบ่อยครั้งนัก ของคนบ้าอำนาจ ใส่อำนาจ มาข่มขู่คุกคามประชาชน ผมบอกแล้วว่าผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องแต่ว่าสิ่งที่แกเอาออกมานำเสนอคือว่าไปเปรียบเทียบกับชาวนา ผมคัดค้านการตั้งด่านตำรวจตั้งด่านผมคัดค้านการตำรวจตั้งด่านเอากลวย เอาแผงเหล็ก เอาเอียงจักยางหลายๆหรือหลายๆอย่างเอาไปว่างขวางถนน แต่ว่าแกเอากระดูกสันหลังของชาติคือเอาความเดือดร้อนของชาวนา ที่เพิ่นเดือดร้อนเพิ่นเข่าเพิ่น เปียกน้ำเอามาตาก ว่าผมไม่ได้ไปคันกรณียังสิชาวบ้านผิดคันตำรวจไปจับกสิดาตำรวจอีกบ่ด่าดอก ตำรวจดีๆเขาก็มีวิจารณญาณอยู่อย่าเอาสิ่งที่มันดีกับสิ่งบ่ดีมาเปรียบเทียบกัน อย่าเหมาร่วมกันอย่าไปคิดแบบนั้น ผมฝากท่าน รักษาการผู้การ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ ท่านที่ว่าบุญดำเนินครับได้ซอยตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง เพราะว่าคนแบบนี้นะนาที่ย้ายไป ให้อยู่ในอยู่ส่วนที่บ่สัมผัสหรือบ่ส่วนที่บ่เกี่ยวข้องกับประชาชน ไปอยู่ส่วนไหนก็ได้ ผมก็สิตามต่อไปละว่าคนเนี่ย สิเอาข้อมูลมาเปิดเผยต่อไปละ ในเมื่อแกว่าใส่ คำเว้าคำจาลักษณะข่มขู่คุกคามผมก็สิตามแกขึ้นกันว่าแกเป็นลูกเต้าเล่าผู้ใด จบจากโรงเรียนหยังย่างตลาดนะ แล้วไปยังไงมาจังเส้นทางชีวิตไปจังได เอามาเว้าให้เป็นตัวอย่าง ไปลบออกที่ยังล่ะพวกนี้ เห็นโพสเห็นเก่งนักนี่บ่รู้บ่ว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยรู้บ่ล่ะ เป็น ตำรวจ สอบเขาเอาบ่ หรือ เขาเป็นตำรวจด้วยวิธีใด หูกฎหมายหรือบ่หูกฎหมายว่าโพสไปเนี่ยมันผิดกฎหมายเนี่ยหูป่ะเนี่ยใส่ปืนเนี่ย ไปลบออกที่ยังอ่ะคือว่าคิ้ว นักเลงมาจริงนี่ว่า ผมเนี่ยนะ เป็นว่าผมสิอยู่จังซี่ ผมคัดค้านกับการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ได้ที่ เฮ็ดบ่ถูกต้อง สิ่งที่บ่ถูกต้องผมคัดค้านหมดล่ะ เป็นถึงนายตำรวจ เป็นถึงร้อยตำรวจเอก เป็นถึงผู้กอง อย่างที่ผมบอกแต่ตอนต้นน่ะ กองหน้าห้านถึงสิกองออยเอแยะมุต่อไป ยังบ่รู้คือกัน สิให้ย่านบ่ย่านดอก ผมบ่ได้ข่มขู่กลับเพราะว่าผมบ่มีอำนาจวาสนาหยังแต่ผมเว้าตรงไปตรงมาแล้วก็ผมก็บอกว่า ผมก็มีคนผมจบกาฬสินธุ์ ผมจบอยู่กาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นเขตย่างตลาดเขตนั่นน่ะ หมู่พวกพรรคพวกเพื่อนฝูงผมบ่อึด ผมจบเกษตรอยู่กาฬสินธุ์วิทยาเขตเกษตรกาฬสินธุ์ ผมอยู่กาฬสินธุ์หลายปี แล้วผมก็จะให้คนเข้าไปเบิ่งบ้านเบิ่งซองเดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายรูปบ้านมาให้เบิ่งเบิ่งบ่ล่ะเพื่อได้คิวกันน่ะ <laughs> ไผคิวกันน่ะ วิถีชีวิตผมปกติแล้วผมบ่ได้ไปลุกลานผู้ใดเด้ แล้วก็ผมบ่ได้ไปพ่านผู้ใด เวลาผมสิไป ขึ้นไปกรุงเทพผมไปประชุม ไปเรื่องงานไปเรื่องราชการเอียงต่างๆเนี่ยผมไปถ้าไปเจอด้านผมก็ค่อยทาย ผมก็อยากไปตรวจสอบถ้าท่านบริสุทธิ์ใจถ้าท่านเฮ็ดถูกต้องท่านสิมาญาติหยังผม เว้นแต่ท่านสิเฮ็ดบ่ถูกต้องแต่ว่าในความถูกต้องนั้น มันก็มีความบ่ถูกต้องที่ผมจะต้องไปตามหาคือเก่า สิผมปล่อยปละละเลยไปบ่ได้ดอก ยิ่งกฎหมายที่สิออกมาใหม่ๆนี่ ได้ยินข่าวว่าสิเอื้อ อำนวยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจมากขึ้นเอากระลอกมันคือกันละ สู้หยังก็สู้กับพลังประชาชนมาได้ดอก ผมก็บ่มีหยังแต่ว่าผมมีเกาะกำบังซึ่งความถูกต้องน่ะเป็นเกาะกำบังให้ผม ถ้าผมเฮ็ดผิดท่านก็ใช้สิทธิ์ทางศาลฟ้องร้องผมได้เลยเด้อบ่ต้องมาใส่ศาลเตี้ยดอกบ่ย่านนักศาลเตี้ย สู้กันซึ่งหน้าเลย คันคิดว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริง อย่าไปสู้ลับหลัง อันนั้นเขาเอิ้นหน้าตัวเมียพวกสู้ลับหลังอ่ะ ไปเอาผ้าถุงมานุ่งเลย เก่งแต่ข่มขู่เขาสิบ่ บอกแล้วลูกพ่อนี่หนีฝนบ่มียาง ผมเว้าเพื่อเป็น อุทาหรณ์เตือนใจบ่แม่นว่าหยิบขึ้นมาเว้า คนที่เบิ่งรายการผม ผมบ่ได้บังคับผู้ใดเบิ่งเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าท่านบ่ชอบท่านบ่ต้องมาคอมเมนต์ท่านก็กดทิมไปที่โทรศัพท์ ไปเบิ่งที่หยัง มีผู้ใดเหยียบข้อเบิ่งให้เบิ่งอยู่บ่บ่มี ชอบก็เบิ่งบ่ชอบก็กดทิมไป มีรายการเบิ่งอีกเยอะแยะมีโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นพุ่นน่ะคือบ่ไปเบิ่ง แล้วผมก็บ่ได้เว้าให้ผู้ใดเป็นการส่วนตัวผมบ่มีเรื่องโกรธเคืองเป็นการส่วนตัว มีในเรื่องการเฮ็ดงานการตรวจสอบความ บ่ถูกต้องความเอารัดเอาเปรียบของเจ้าหน้าที่ของรัฐแค่นั้นเอง ท่านสิมาห้ามบ่มีกฎหมายข้อใดมาห้ามผมดอก บ่มี ผมมองว่าดีเสียอีกนะที่ผมไปตรวจสอบพวกท่านนะถ้าท่านเฮ็ดดีไปผมก็ยกย่องเชิดชูชื่นชมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ดีก็เป็นธรรมดาผมต้องกินส้มหัวหยองอยู่แล้ว คันเฮ็ดดีมันสิไปย่านที่ยังเว้นแต่เขามาเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบประชาชนทนตัว เห็นประชาชนเพราะสิฉลาด แน่ก็ ได้ที่ก็ข่มขู่ได้ที่ก็ไปเอาประชาชนไปด่าไปประจานจังซั่นบ่ เป็นร้อยตำรวจเอกบ่แม่นว่าสิฉลาดเสมอไป เป็นร้อยตำรวจเอกโง่บ่อึด เห็นว่าพันตำรวจเอกโง่ อยู่ทางราชบุรี ก็บอกแล้วว่าไอ้คนบ่ดีมันต้องเป็นจังซี่ล่ะเห็นบ่กรรม บ่แม่นติดจรวด ติดเฟซติดไลน์น่ะเขาจับได้สมหน้าบ่ นั่นล่ะบ่แม่นว่าเจ้าของเป็นผู้กองมีอำนาจและสิฉลาดนะอย่าทะนงตัวนะ ได้ยินข่าวว่าไปกลางแถวย่างเมื่อบ้านแถวย่างตลาดไปกลางใส่เด็กน้อยเขา ระวังนะเขาสิตีนยันบักแอวจักมือนึงอ่ะ เขาทำท่าบ่รู้จักว่าเป็นตำรวจเขาข่าวเด้อสิบอกให้ เกิดเป็นคนเขาก็มีหัวใจคือกันเด้อ บ่ว่ามีอำนาจอยู่ที่เฮ็ดหยังก็ได้บ่แม่นเด้อ คือจังซี่ตายมาหลายแล้ว บ่ได้ดีดอก บ่มีหยังเว้าให้ฟังตาม ความรู้สึกถ่ายทอดออกจากความรู้สึกเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ติดตามรายการ ก็ฝากบอกไปถึงเขาอะครับ นะ ว่าบุคคลคนนี้เป็นจังไดมาจังไดอ้าวอยากเบิ่งอีกอ้าวสิให้เบิ่ง อ้าวเบิ่งอันนี้ นะสิให้เบิ่งอีกลบออกไปหลายแล้วลบออกไปหลายแล้ว ลบออกไปหลายแล้ว เบิ่ง เอาขอบคุณหลายๆที่ติดตามรายการมาตลอดแต่คำพูดคำจาไหนที่ผมบ่สุภาพ ที่ผมได้ก้าวล่วงผู้อื่นไปยกเว้นนายนี่นะยกเว้นตำรวจคนนี้นะ ไอ้คนนี้บ่ขอโทษอยู่แล้ว ผมขอโทษแต่คนดีผมย่านแต่คนดีผมย่านแต่สิ่งที่ถูกต้องไง ไอ้สิ่งบ่ถูกต้องผมไม่ย่าน ถ้าใส่สิทธิ์พาดพิงไปถึงคนอื่นยกเว้นคนนี้นะต้องขออภัย แต่ด้วยความจริงใจว่า ขอบคุณหลายๆที่ อยู่เคียงข้างร่วมกันต่อสู้ไปตลอดไปขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ